สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้จะทำของกิ๋นง่ายๆ ผัดกะหล่ำ ผัดกะหล่ำใส่ไข่ลูกลอก เกลือส้ม หอมแดง พริก ต้นหอมผักชี แล้วขาดบ่ได้ก็คือวุ้นเส้น เดี๋ยวมาดูหน้าต๋ากั๋นเน่อป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้ผัดกะหล่ำก็มาอยู่ในกระทะแล้วป้อแม่ปี้น้อง ใส่ไข่ลูกลอก ใส่ซีอิ๊วนะเจ้า ใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วเจเน่อ ใผอยากกิ๋นน้ำมันหอยก็ใส่เข้าไปเจ้า ผงปรุงรสใผอยากกิ๋นใส่เข้าไปเจ้า แต่แม่เจ้านางบ่กิ๋นนะเจ้าเน่อ ใส่แค่นี้นะเจ้า น้ำต๋าลก็บ่ใส่ป้อแม่ปี้น้อง ก็เดี๋ยวถ้ามันสุกนี่น้ำผักมันออกนะเจ้าเน่อ เดี๋ยวถ้ามันสุกเฮาจะใส่ต้นหอมเข้าไป เดี๋ยวมาดูหน้าต๋ากั๋นเน่อป้อแม่ปี้น้อง เรียบร้อยเจ้าป้อแม่ปี้น้อง ใส่วุ้นเส้น ใส่ต้นหอม ปิดแก๊สเลยเจ้า สุกแล้วเจ้าป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวมากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อป้อแม่ปี้น้องเจ้า